เปิดค่าเทอมโรงเรียนนานาชาติชื่อดังที่น้องเดมี่กำลังจะเข้าเรียน แพงไม่ใช่เล่นๆ เป็นสาวน้อยขวัญใจใครๆหลายๆคนสำหรับน้องเดมี่สำหรับลูกสาวคนเล็กของคุณแม่ลิเดียสลันรัตน์กับคุณพ่อแมทธิว ซึ่งบอกก่อนเลยว่าน้องเดมี่เนี่ยมีความฮอตไม่แพ้คุณพ่อคุณแม่เลยนะ เพราะด้วยหน้าตาที่น่ารักน่าชังนะครับทำให้หลายคนเนี่ยตั้งฉายาให้สาวน้อยคนนี้ขึ้นแท่นเป็นลูกสาวแห่งชาติกันเลยทีเดียว การันตีได้จากยอดผู้ติดตามบน Instagram นะครับมากถึง หกแสน follower ทีเดียวนะครับซึ่งตอนนี้น้องเดมี่มีอายุครบ หนึ่ง ขวบแล้ว โดยล่าสุดแม่ลิเดียกับพ่อแมทธิวได้พาน้องเดมี่ไปดูโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนที่คุณพ่อคุณแม่เลือกนั้นคือโรงเรียนนานาชาติกรุงเทพ ไอ เอส บี อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ซึ่งค่าเทอมนะครับอยู่ที่เตรียมอนุบาลชั้นอนุบาลนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทต่อภาคการศึกษาหรือราวๆ ห้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาทต่อปีนั่นเองนะครับ และถัดมานะครับ Elementary Grade เค ห้า ราคานะครับ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทต่อภาคการศึกษานะครับ หรือราวๆ แปดแสนห้าหมื่น บาทต่อปีนั่นเองนะ และลำดับถัดมานะครับก็คือ Middle นะครับก็คือเกรด หกถึงแปด นั่นเอง ก็ราคาต่อภาคการศึกษานะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ หรือต่อปีเนี่ยก็อยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองนะครับ และระดับและระดับ High เกรด เก้าถึงสิบสอง ห้าแสนหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับต่อภาคการศึกษาหรือราวๆ หนึ่งล้านสามพัน บาทต่อปีนั่นเองนะครับ เห็นราคาค่าเทอมของน้องเดมี่แล้วรู้สึกกันอย่างไรบ้างนะครับ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะครับ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง